ไงสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม แบทเอ็ก ครับวันนี้เราจะมารีวิวปืน Nerf กันเช่นเดิมนะครับกับปืน Nerf Slingfire ปืน Nerf Slingfire หรือให้เรียกชื่อไทยกันง่ายๆก็ลูกซองคานเหวี่ยงหรือลูกซองควงนะครับผมเป็นปืนที่มีระบบอัดลมสปริงชักไกยิงทีละนัดและไม่สามารถยิงรัวๆได้นะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับปากกระบอกปืนไม่สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับผมจุดต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นช่องเคลียร์ลูกกระสุนนะครับผม ถัดมาก็จะมีรางติดอุปกรณ์เสริมทั้งหมดหนึ่งรางนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มปลดแม็กนะครับผมต่อมาจุดนี้ไกปืนครับ และจุดสุดท้ายคือที่ชักไกครับผม เอาละเดี๋ยวเราไปยิงทดสอบกันเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะยิงแบบที่สองให้ดูกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียโดยรวมของตัวปืนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมข้อดีของมันก็คือเป็นปืน Nerf ที่มีระบบการชักไกที่มันที่สุดเลยตั้งแต่ที่ผมเล่นปืน Nerf มาเลยนะครับผมซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ามันจำลองออกแบบมาคล้ายๆกับปืนลูกซองควงนะครับผมเพราะงั้นถ้าใครที่ชอบปืน Nerf ในรูปแบบของลูกซองและอยากสนุกสนานไปกับการ reload ของมันเนี่ยผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับส่วนข้อเสียของตัวปืนมันเนี่ยเท่าที่มองดูก็คือตัวนี้ไม่มีข้อเสียเลยนะครับผมแต่จะมีจุดที่ตำหนิหรือข้อควรระวังซะมากกว่านั่นก็คือแนะนำว่าแม็กที่ควรจะใส่เล่นเนี่ยควรจะเป็นแม็กเล็กนะครับผมขนาด บรรจุหกลูกนะครับเพราะจะทำให้การ reload หรือการชักไกเล่นเนี่ยมันไม่ติดขัดนะครับผมซึ่งถ้าเราใช้แม็กยาวออกมาเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นและอาจจะมีการบังมุมองศาอะไรเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจุดที่ต้องระวังจุดที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวชักไกปืนนะครับผมซึ่งตัวชักไกปืนเนี่ยมันออกแบบมาค่อนข้างดูไม่ค่อยมั่นคงหรือแข็งแรงสักเท่าไหร่ครับดูแบบ ค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะครับ เพราะงั้นเวลาที่จะเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ เล่นท่าที่แรงๆมากเกินไปหรือว่าไปขยับบิดหรืองอมันมากเกินไปนะครับผมอาจจะทำให้ ฟันเฟืองด้านในหรือมันหักหรือมีปัญหาได้นะครับและข้อควรระวังจุดสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการ reload ครับถ้าใครเคยเห็นคลิปโปรโมทหรือว่า เว็บนอกหรือฝรั่งบางคนเล่นเนี่ยเขาจะมีการ reload ที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวอีกแบบหนึ่งก็คือ การ reload แบบทิ้งตัวปืนลงนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้ผมไม่แนะนำและ ห้ามให้ทำเลยก็ว่าได้นะผม เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นไปเนี่ย ภาระของน้ำหนักตัวปืนและแรงส่งเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่คานหรือตัวไกปืนนะครับผมซึ่งอาจจะทำให้วันข้างหน้าเนี่ยมันมีปัญหาหรือเสียหายหรือพังเร็วได้นะครับ เรามาสรุปคะแนนโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับผม คะแนนโดยรวมของปืนตัวนี้ที่ได้ไปนั่นก็คือ ห้า คะแนนเต็มครับผม เหตุผลที่มันได้ ห้า คะแนนเต็มนั้นก็มีแค่เรื่องเดียวเลยนั่นก็คือ การ reload ที่สนุกสุดมันแน่นอนครับ ตัวนี้ผมขอ confirm เลยว่าควรจะมีเก็บไว้ในคอลเลกชันเลยนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับตัวนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรีวิว Nerf Slingfire ตัวนี้นะครับผมก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่ารีวิวที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นเพียงรีวิวที่มาจากประสบการณ์จริงจากการใช้งานของผมเท่านั้นนะครับผมซึ่งพวกคุณอาจจะคิดต่างออกไปก็ได้นะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเจอเป็นตัวปืนอะไรนั้นก็อย่าลืมคอยติดตามชมให้ได้นะครับผมกับผม แบท เอ็กซ์ นะครับ สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ